สวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับเป็นผมเป็นบีแคสเกมมิ่งผมแบ็กดูดปีบเช่นเคยนะครับห่างกันไป หกวันนะฮะ อยู่กับ Dream League Soccer สองพันหก ครับ อัปเดตเวอร์ชันใหม่ครับ ดูสภาพก็จะเปลี่ยนไปเยอะขึ้นนะ เราเข้าแมตช์กันเลยครับ Friendly Match ครับ สิบเอ็ดคนฝั่ง Back Doodpeep เอฟ ซี ผู้รักษาประตูเป็นสเปนอล เป็น แบ็กซ้ายคลาย มีเซนเตอร์แบ็กก็เดนิเอลเวอร์จินีแล้วก็แบ็กขวาก็มี เกียมเบอร์นะฮะ ส่วน เซนเตอร์ นะฮะเซนเตอร์ก็อยู่คนเดียวครับเซลลี่ ฝั่งเซนเตอร์อีกคนหนึ่งก็อายิวนะฮะ แล้วก็ทิสโบล่า ปิซาโลแล้วก็ อีกคนหนึ่งครับฟอเรส ส่วนกองหน้ามีคนเดียวเท่านั้นครับ เวนลูนี่เป็นกัปตันทีมครับผมฝั่งเป็น ทูเลสนะครับฝั่งกัปตันทีมเป็นกองกลางนะฮะสิบเอ็ดรายชื่อครับผู้รักษาประตูเป็น อาฮามาดาครับกองหลังมี มัตเทสมียาโก้มีสเปจิกมีดิเซอร์แซน กองกลางมีดวมเบียดีดอท โบดิเกอร์เทรโจ กองหน้าก็มีเฮเดอร์ เบสเวตครับ ตอนกลางคืนห้าโมงก็ เล่นกันแฟร์ๆครับอากาศร้อนหน่อยครับก็ไปดูบรรยากาศในสนามกันเลยครับตอนนี้ ก็ จัสลัสก็เตรียมตัวเลยครับ มา เต็มที่กันอย่างดีครับเสียงอาจจะ เปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะฮะ เล่นแม่งตอนกลางคืนเลย <coughs> นะครับก็เล่นระบบ สี่ สาม สาม ครับทูเลสฝั่ง เวทวิปก็เล่นระบบน่ากลัวนะฮะจำไม่ได้ระบบอะไร สี่ ห้า หนึ่ง หรือเปล่า มาถึงก็โดนบุกเลยฮะ แหม เขี่ยได้ดีครับอายิวก็อ้าวปล่อยพิซาโร่พิซาโร่มาแหม แหมเกือบครับฟอเรสฟอเรสมาคนเดียวครับกระชากมาแล้วปล่อยให้พิซาโร่พิซาโร่จิสวะละเล่นกันอีกทีสั้นๆตื่นๆโอ้โห ไม่ได้ครับโดนใบเหลืองไปก่อนครับ แหมดูอีกทีครับจังหวะกระชากมาแล้วจับมาแล้วจะส่งให้เพื่อน ปั๊บโดนสกัดโอ้โหเข้าน่องครับ โอ้จริงๆเขาน่าจะโดนแดงฮะ แหมรูนี่ก็ตักทายอย่างดีครับ
ชีวิตมึงมันสิสมหวังกันดอก
โอ้โห โอ้โห
มาวิเรื่องอีดอก
ทำเข้าโกลตัวเองครับโอ้โหดูยิง
กูเนี่ยบ่เคยได้เงินนะมึงเลยทุกเดือนนี่มึงสองเดือนสามเดือน
โอ้โห ไม่ให้เครดิตเวโรนี่ครับเวโรนี่เป็นคนยิงฮะแต่ลูกมันแรงไปครับจงทำเป็น
แต่มันได้ก็ได้งานได้เลยมึงเอาเงินไปเฮ็ดหยังเบิดมึงส่งไปเฮ็ดหยัง
ปัด เข้าโกลตัวเองครับแหม ลูกแรงครับลูกแรง เวโรนี่ครับกระชากหลอกเข้ามาส่งให้อายุอายุส่งให้สั้นๆแล้ว
มึงสิไปอยู่น้ำมันบ่
เปิดยาวมาไม่ได้ครับแหมโดนตัดบอลไปก่อนครับ แหมอายุเล่นตื้นๆมา
เออรอสักครู่มึงไปบ่ดีรถไป
แล้วเวโรนี่เวโรนี่มากระชากยิงเบาๆไม่ผ่าน
มาเนี่ยบ่เคยว่าสิทวงมาเฮียน กินฮอดเมียกินฮอดพ่อเพิ่นกินฮอดแม่
ผ่านเสาครับแต่ไม่ผ่านประ กอบฮะ โอ้โหดูทีโอ้โห นิดเดียวครับบิด
ตานสัตว์
นิดเดียวเท่านั้นครับ
ไม่เงินอะไรแดกเบิด
อาฮามาดาครับ
เคยคิดเห็นลูกคิดเห็นเมียเลย
เปิดยาวมานิดนึงครับ เวโรนี่
ที่แดกพ่อเงินกระดอกกระเดียด
แมตช์อุ่นเครื่องนะฮะเป็นเฟลลี่ ที่ซลี่ก็มีผลอยู่นะฮะก็ใช่ว่าจะไม่มีผลไปแล้วทั้งหมดครับมีผลถ้าเราชนะก็ถือว่าเราเหนือกว่าหลายๆทีมที่ผ่านมา เราสไลด์ฮะแหม ยาโก้ครับยาโก้จะเปิดฟรีคิกลูกนี้เข้ามาหนึ่งประตู ก็ น่ากลัวเหมือนกันครับสำหรับหนึ่งประตูไอยูอาหายกันไปนานนะครับสำหรับ Dream League Soccer เป็นอาจจะเป็นแมตช์เกือบแมตช์สุดท้ายก็ว่าได้นะจังหวะกระชากเข้ามาแล้วโอ้โห เปิดยาไปครับ ที่อาฮามาดา อยู่ที่สเปจิก ส่ง เล่นไม่ได้ครับอ้าวโอ้โหแล้วโดนตัดอีกแล้วครับ แล้วเล่นเอง ซัด ลูนี่ เตะเข้าข้างล่างบอลครับ แหมมาน่าเสียดายครับโอ้โหดู ดูมาคนเดียวแล้วซัดโอ้โหใต้บอลครับมันโด่งเกินไปฮะ แหมโอกาสจะได้สอง ประตูที่สองไม่ได้ครับเวโรนี่มาอีกแล้วครับล้ำหน้าไปก่อนนิดหนึ่งเท่านั้นเองครับ
เออหอนอยู่นั่นแหละ
จังหวะ เปิดยาวมา
สัตว์แน่นอนนะเนาะ
โอ้โห นิดเดียวนะครับ ที่ยาโก้ครับ ยาโก้ ยาโก้ ที่มาเทสฟอเรส ยิสุระ ไม่ ไม่ดีครับ โอ้โห ยิงดีครับ คอร์เนอร์คิกครับ หนึ่งนาทีเท่านั้นฮะ โอ้โหสองประตูครับ เป็นประตูแรกนะฮะในวันนี้ เครดิตเขาไม่ได้ โอ้โห ลูกนี้สวยงามครับแม่ชะม้อย ดูภาพช้าอีกทีครับ โอ้โห คมมากครับ แม่แล้วก็ หมดเวลา ไม่หมดครับยังไม่หมด อยู่ที่ฟอเรสต์ กระชากมายิง โด่งเกินไปครับ อามาดา เดี๋ยวไปดูครึ่งหลังกันเลยครับ เหมือนเดิมครับไม่มีใครเปลี่ยนตัวครับก็เล่นกันต่อครับ โดนตัดบอลง่ายครับ วันนี้ได้ตัดบอล อยู่ที่ดีดอท โอกาสยิงครั้งแรกเขายังไม่มีครับทีม ตัวเลส ซิวรา ยังไม่ได้ครับ อยู่ที่ฟอเรส จะสไลด์ แหม่ยิเดอร์ แหม่ ได้ฟรีคิกนะ หน่ยังไม่ได้ครับเอเวนเทด โอ้โห เล่นดีครับ คลาย ดีดัด ปิซาโร่ ปิซาโร่ โอ้โห ดีดัด แมทเทียส อ้าว โอ้โหยิงอย่างนี้ครับ <laughs> ยิงคนเดียวแหม่ดู ดูลูกอย่างนี้ครับถนัด แหม่ ไม่นึกว่าจะเข้าครับ ไม่นึกว่าจะยิง จังหวะนี้ซัดเลยครับแคบมากครับมุม สามประตูต่อศูนย์ครับสเปจิก วักก็จะ ไล่บอลครับไม่ทันครับซัดเลยครับ วันนี้ครับยิงสองประตูครับ ถ้ารวมลูกฟรีคิกก็สามประตูฮะแหม ดูทีครับ กระชากมาแล้วยิงครับ คมกริบ โอ้โหไหลซุบซิบเลยครับเลือด เบลดไว้ครับเคลียร์บอลสี่ประตูต่อศูนย์ครับ ตีไข่แตกครับดูว่าแพ้อ้าว ปีซาโร่จะเล่นยังไงครับปีซาโร่ อื้อหือ ได้แล้วได้อีกครับ ห้าประตูต่อศูนย์เลยครับ อื้อหือ ก็คือสามประตูนี่ไม่ทันครับ อากุยเลอร์ เสียบอลง่ายครับ หกประตูหรือเปล่าครับ จะเล่นยังไง เอ้า เตะออกครับโทรอิน อืม เคลียร์ออกก่อน โอ้โห จบน่ากลัวครับห้าศูนย์ ก็จบไปครับแมตช์นี้ <laughs> แมตช์เอาแต่แมตช์เช่นเคยครับ ไม่จุดปีพีซีครับเวนโรนี่ ดูทีครับ อ่าประตูที่สิบเอ็ดครับเวนโรนี่ซัดแล้ว อาฮามาดาก็เขาทำเข้าโกตัวเองครับในที่สิบเอ็ดครับเวนโรนี่ก็ ยิง ปลุกกำลังใจอีกทีครับก่อนหมดเวลา แล้วฟอเรสต์ก็ ยิงลูกที่สามนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็รูนี่ปลุกความฮึกเหิมครับลูกที่สอง ถ้าไม่รวมลูกฟรีคิกก็นาทีที่แปดสิบเอ็ดครับความฮึกเหิมครับแล้วลูกปิดกล่องกลับบ้านก็ปีซาโร่ครับอัตราการบอลเรา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเหนือกว่านิดนึงครับแล้วก็ การแย่งบอลนะฮะก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเขา นะฮะเขา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนแม่ปี๊บก็ การยิงเก้าครั้งครับของเขาไม่มีไม่มีเลยครับ corner ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีของเราหนึ่ง corner ครับ ยิงเก้าครั้งเข้ากรอบหกครั้งเท่านั้นเองครับ ได้ห้าประตูครับ ก็การส่ง complete ของเราเจ็ดสิบสามครับไม่ไม่ค่อยดีเท่า เขาแค่แปดสิบเจ็ดครับเราฟาวหนึ่งครั้งเท่ากันครับ แล้ว yellow card เขา ได้หนึ่งใบครับ แล้วก็เราล้ำหน้าหนึ่งครั้งเท่านั้นครับเกมนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับดูวิดีโอก่อนนะฮะ ถ้าชอบใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ